เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้ยายก็มาขั่วไข่เด้อยายตีไข่ไว้แล้ว ตุ๋นไข่ค่ะ ไข่แบบบ้านๆ เฮาเนาะ ตั้งหม้อให้เดือดเด้อค่ะ แล้วก็เทไข่ลงไป ไข่คั่วค่ะ ไม่ใช่ไข่ทอด Good morning เด้อจ้า ได้หยังน้อกินข้าวค่ะ เบิ่งใกล้ๆ กันค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รอให้ไข่ฟดเฮาก็คน ขั่วไข่ไปกินยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านๆ เฮา ตื่นเช้ามาทำมาหากิน ได้หยังน้อกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย บ้านเจ้าเฮ็ดจั่งซี้บ่น้อ ขั่วไข่ คอมเมนต์บอกยายแหน่เด้อ <laughs> ยายก็ขั่วแบบสไตล์ของยายจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็ปรุงไข่ รอให้เดือด ไข่ก็สิฟูขึ้นเองเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่ทอดค่ะ ขั่วเอาค่ะ คนไปสักพัก ไข่เริ่มงอแล้วค่ะ ไปกลับมาก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะ ไข่ก็สุกแล้ว เฮาก็เตรียมถ้วย ใส่ถ้วยเลยค่ะ ค่ะ ว้าบ ใส่ถ้วยเลย ยายก็เทลงเลยค่ะ คั่วไข่ยายจันจ้า โอเคค่ะ หวัดดีเด้อจ้า ถ้าชอบก็กดโอเคให้ยายแหน่เด้อค่ะ ฝากแหน่เด้อ